สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ และสวัสดีพี่น้องที่กำลังเข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้ทุกท่านครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยครับ ห่างหายไปประมาณเดือนฝ่าครับพี่น้อง ไม่ได้มาทำคลิปอัปเดต สถานที่แห่งนี้คือหลังป่าช้าวัดทอง ด้านหลังผมก็จะมีสระน้ำ และก็มีพระพุทธรูป ประดิษฐาน อยู่กลางสระน้ำหนึ่งองค์ครับ คือหลวงพ่อพระพุทธปัญญาสิทธิ์ครับ ที่ช่องมหา Chanel เคยมาทำพิธีขอโชคลาภอยู่เป็นประจำ นำมะลิเด็ดมาฝากพี่น้องนักแสวงโชคอยู่เป็นประจำครับ ประมาณห้างวดน่าจะได้ครับ ก็สมหวังประมาณสองงวดครับ ผิดหวังสามงวด ล่าสุดที่ผ่านมานี้ก็สามงวดติดๆครับ ยังไม่สมหวัง ก็เลยหยุดมาขอโชคลาภท่านมาประมาณสองงวดครับ ก็ประมาณเดือนกว่าๆครับพี่น้อง วันนี้ก็เลยมาอัปเดต หลวงพ่อพระพุทธกลางสระน้ำที่อยู่หลังป่าช้าวัดทองแห่งนี้ให้พี่น้องได้รับชมอีกหนึ่งครั้งครับ ก็มาพูดคุยทักทายกับพี่น้องสมาชิกครับ ก็ยังตามติดอยู่ครับพี่น้องงวดหน้าไม่แน่ครับ ช่องมหา Chanel อาจจะมาทำพิธีขอเลขเด็ดท่านอีกก็ได้ครับพี่น้อง ไม่ได้ขอมาสองงวดแล้วครับ หลังจากท่านให้ไม่เข้ามาสามงวดล่าสุด เคยถูกสองงวดครับ เมื่อหลายเดือนก่อนครับพี่น้อง ก็เคยมาทำคลิปขอโชคลาภขอเลขเด็ดท่านอยู่เป็นประจำครับ ที่กลางสระน้ำตรงนี้นะครับ หลวงพ่อพระพุทธปัญญาสิทธิ์อยู่ตรงศาลากลางสระน้ำครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องชมอีกหนึ่งครั้งครับ ห่างหายไปประมาณสองงวดครับ ก็ประมาณเดือนกว่าครับ ไม่ได้มาทำคลิปทักทาย ให้พี่น้องรับชมบารมีท่านครับ ห่างหายไปประมาณเดือนกว่าครับพี่น้อง วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องชมบารมีท่านหน่อยครับ ช่องมหา Chanel ก็ยังวนเวียนอยู่ในพื้นที่ครับ ยังอยู่ในพื้นที่เขตบางซื่อกรุงเทพครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หลังป่าช้าวัดทองครับพี่น้อง ด้านหลังผมก็จะเป็นสระน้ำหลังวัดหลังป่าช้าครับ มีหลวงพ่อพระพุทธปัญญาสิทธิ์ประดิษฐานอยู่กลางศาลาครับ ช่องมหา Chanel ก็มาขอโชคลาภท่านอยู่เป็นประจำครับ มีผิดบ้างถูกบ้าง ผิดบ้าง สมหวังบ้าง ไม่สมหวังบ้าง ควบคู่กันไปครับพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมดาครับ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรครับพี่น้อง ก็ยังเตือท่านอยู่ครับ ยังไงก็ยังมาเตือท่านอยู่ครับ ก็ยังมาเวียนมากราบท่านขอพรท่านอยู่ครับ เอาเลขเด็ดมาฝากพี่น้องให้ได้ครับ ผิดหวังมาหลายงวดครับ เคยมาขอห้างวด ผิดหวังสามงวด สมหวังสองงวดครับพี่น้อง คอยติดตามครับ ไม่แน่ครับงวดหน้าวันที่ สิบหก กันยายนที่จะถึงนี้ช่องมหา Chanel อาจจะได้มาทำพิธี ขอโชคลาภ ขอเลขเด็ดจากท่าน มาฝากพี่น้อง FC ก็อาจจะเป็นได้ครับ คอยติดตามครับ วันนี้มาทำคลิปอัปเดต ทักทายพี่น้องอย่างเดียวครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมบารมีท่านชมบรรยากาศรอบๆบริเวณศาลนี้อีกสักครั้งครับพี่น้อง คงยังไม่เบื่อกันนะครับ ช่องมหา Chanel ก็พยายามหาเลขเด็ดมาฝากพี่น้องอยู่เป็นประจำครับ ล่าสุดนี้ก็เพิ่งจะลงคลิป ขอโชคลาภขอเลขเด็ดหลวงปู่แหวนสุจินโน ลงคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คิดว่าพี่น้อง FC และพี่น้องที่กำลังเข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้คงจะได้เข้าไปรับชมกันบ้างไปบ้างแล้วไม่มากก็น้อย ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปรับชม ก็เข้าไปรับชมที่ช่องมหา Chanel ด้วยนะครับ เข้าไปเลื่อนหาดูครับพี่น้อง ช่องมหา Chanel ก็ลงเลขเด็ดหลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอเป็นครั้งแรกครับพี่น้อง ท่านอาจจะเมตตาให้ก็ได้ครับ ไม่แน่ครับหลวงปู่แหวน อาจจะเมตตาให้สามตัวบนตรงๆก็ได้ครับงวดหน้าวันที่ สิบหก กันยายนที่จะถึงนี้ครับ ลองเข้าไปรับชมที่ช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องมหา Chanel ก็อัปเดตลงช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้มาทำคลิปทักทายพี่น้องมาอัปเดตหลวงพ่อพระพุทธยาสิทธิ์กลางศาลากลางสระน้ำหลังป่าช้าวัดทองให้พี่น้องได้รับชมอีกหนึ่งครั้งครับ หลังจากห่างหายไปสองงวดก็ประมาณเดือนกว่าครับ ไม่ได้แวะเวียนมาเลยครับพี่น้อง ช่วงฝนตกด้วย อาจจะไม่สะดวกในการเดินทางเข้าครับ ก็เฉยแฉะพอสมควรครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนครับพี่น้อง เลยไม่สะดวกที่จะไปหาทำคลิปขอโชคลาภตามสถานที่อื่นนอกพื้นที่ เอาไว้ให้หมดหน้าฝนก่อนครับพี่น้อง ช่องมหา Chanel ก็จะแสวงหาไปหาโชคลาภนำเลขเด็ด มาฝากพี่น้องอยู่เรื่อยๆครับ ไปสถานที่อื่นมาครับ และหลายคลิปในช่อง ช่องมหา Chanel ก็ไปหาทำคลิปอยู่หลายสถานที่ครับ ก็ลองเข้าไปรับชมที่ช่องได้ครับพี่น้องมีทุกอย่างครับ หลายสถานที่ครับ ก็มีสมหวังบ้างผิดหวังบ้างควบคู่กันไปครับพี่น้องการลงทุนย่อมมีการเสี่ยงครับ ผิดถูกเป็นเรื่องธรรมดาครับพี่น้อง ไม่มีใครรู้เลขจากอะไรครับ เดี๋ยวงวดหน้านี้วันที่ สิบหก กันยายนไม่แน่ครับพี่น้อง ช่องมหา Chanel อาจจะ ไปทำพิธี ขอเลขเด็ดหลวงพ่อพระพุทธยาสิทธิ์มาฝากพี่น้องอีกก็ได้ครับตอนนี้ลงมาแล้วหนึ่งคลิปครับพี่น้อง ขอเลขเด็ด หลวงปู่แหวนครับ แต่ละงวดลงคลิปก็ไม่เกินสามคลิปครับพี่น้อง งวดหน้านี้อาจจะลงแค่สองคลิปครับ ลงเลขเด็ดหลวงปู่แหวนไปแล้วหนึ่งคลิป เดี๋ยวอาจจะมาขอหลวงพ่อ พระพุทธยาสิทธิ์ ที่ศาลากลางสนามหลังป่าช้าวัดทองแห่งนี้อีกอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้องคอยติดตามนะครับ พี่น้องท่านใดชอบ แบบไหนก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับคอยติดตามนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องชมบรรยากาศรอบๆบริเวณสระน้ำสักครู่ครับ แล้วเดี๋ยวพา พี่น้องเพื่อนสมาชิก ไปชมบารมี หลวงพ่อ กลางศาลากลางสนาม สระน้ำก็มีเต่า มีตะภาพมีปลา ปลาดุกปลาไหลปลาช่อน ปลาสวาย ว่ายน้ำผุดน้ำโพน้ำว่ายตัวใหญ่มากเลยครับพี่น้อง นู่นแหละครับ หลวงพ่อพระพุทธปัญญาสิทธิ์ครับพี่น้อง ที่ช่องมหา Chanel เคยมาขอโชคลาภอยู่เป็นประจำครับ ก็เคยสมหวังอยู่สองงวดครับพี่น้อง ผิดหวังสามงวดครับ ขอท่านมา ประมาณห้างวดได้ครับพี่น้อง ก็ยังวนเวียนอยู่ในพื้นที่อยู่นะครับพี่น้องยังไม่ได้ออกไปไหนครับช่องมหา Chanel ฝนตกเฉอะแฉะ ยุ่งยากพอสมควรครับในการเดินทางไปพื้นที่อื่นนอกพื้นที่ สถานที่อื่นก็จะเป็นพื้นที่โล่งแจ้งครับพี่น้องฝนตกมาทิ้งก็เฉอะแฉะไปหมดเลยครับ ตามทรงตามศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆต้นตะเคียน ต้นไทร หลวงปู่หลวงพ่อ ตามที่โล่งๆตามสถานที่ต่างๆที่เคยไปขอโชคขอลาภ ฝนก็ตกมาเฉยๆเลยครับพี่น้อง ในหลายคลิปที่ผ่านมาที่เคยไปทำ ขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดมาฝากพี่น้อง แต่ณสถานที่ตรงนี้ มีศาลาครับพี่น้องหลบแดดหลบฝนได้ครับฝนตกก็ไม่เป็นไรครับ ก็สะดวกสบายในการขอโชคขอลาภครับพี่น้องมีศาลาหลบแดดหลบฝนพร้อมครับ เดี๋ยววันหน้าวันที่ สิบหกกันยายนที่จะถึงนี้ เดี๋ยวช่องมหา Chanel จะตามติดให้พี่น้องอีกครับ ถึงจะผิดพลาดมาหลายงวดผิดสมหวังไม่สมหวัง ผิดหวังมาหลายงวด ก็ยังไม่เข็ดครับพี่น้องนักแสวงโชค ต้องเดินหน้าต่อครับพี่น้อง ถอยไม่ได้ครับ สู้อย่างเดียวครับ สู้เพื่อความสำเร็จที่จะตามมาในวันข้างหน้าครับพี่น้อง สักงวดหนึ่งต้องสมหวังครับพี่น้องเดี๋ยวจะตามติดมาให้พี่น้องอีกครับยังตือท่านอยู่ครับพี่น้องยังไม่ยอมแพ้ครับ เผื่อท่านจะเมตตาให้สักงวด ตรงๆสามตัวตรงๆจังๆครับพี่น้องไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมา ชมบรรยากาศ ร่มรื่นครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองโมงครับแดดร่มลมตกครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วครับช่วงนี้หน้าฝน ฝนก็กำลังจะตั้งเขาแล้วครับพี่น้อง ไม่แน่ครับ ชอบมาเวลาเดิมๆครับพี่น้องบ่ายสี่ห้าโมงเนี่ยชอบมาแล้วครับ ใกล้เวลาแล้วครับพี่น้อง สี่ห้าโมงก็จะเริ่มลงแล้วครับ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันครับพี่น้องช่องหมา Channel ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาไปหาทำคลิป นอกพื้นที่เลยครับ เพิ่งจะทำคลิปขอโชคลาภ ขอเลขเด็ดหลวงปู่แหวน สุจินโนวัดดอยแม่ปังลงคลิปมาฝากพี่น้องไปแล้วหนึ่งคลิป เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาขอเลขเด็ดหลวงพ่อ พระพุทธมยาสิทธิ์ องค์นี้แหละครับ ที่ประดิษฐาน อยู่ตรงกลางศาลากลางสระน้ำหลังวัดทองแห่งนี้แหละครับ คอยติดตามนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาเลขเด็ดมาฝากพี่น้องนักแสวงโชค อีกครับ สู้กันต่อครับพี่น้อง นักแสวงโชค อย่าเพิ่งท้อครับ สักวัน ต้องเป็นของเราครับพี่น้องผิดหวังมาหลายงวดครับ งวดหน้าอาจจะเป็นของเราก็ได้ครับ วันนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ร่มรื่นครับ เย็นตาเลยครับพี่น้อง น้ำเต็มสระแล้วครับ เขียวสะอาดดีครับพี่น้อง อยู่ในสวนก็ร่มรื่นดีครับสวนหลังป่าช้าวัดทองครับ ก็มีต้นไม้นานาพันธุ์ชนิด รอบขอบสระแล้วครับพี่น้อง ต้นมะพร้าว ต้นน้อยนาต้นชมพู่ต้นมะละกอ ต้นขนุน ต้นลูกว่า ต้นกระท้อน เห็นมีอยู่หลายอย่างครับพี่น้องที่วัด ณ สถานที่แห่งนี้ก็มีคุณลุงผู้ดูแลนี่แหละครับ แกมาปลูกครับพี่น้อง ต้นพุทราต้นมะม่วงต้นมะกรูดต้นมะนาว มีหลายอย่างครับ แกก็ปลูกประดับประดอยรอบขอบสระ ให้ดูสวยงามครับพี่น้องวันนี้อาจจะเงียบสักหน่อยครับ ตรงกับวันเสาร์วันหยุดนะครับพี่น้อง วันนี้ไม่เห็นคุณลุงผู้ดูแลเลยครับ หรือจะเป็นเพราะว่าช่องมหา Chanel มาช่วงบ่ายครับพี่น้อง ที่ผมมาก็บ่ายสองโมงครับ ตอนนี้ก็ราวๆบ่ายสองโมงกว่าน่าจะได้ครับพี่น้อง เลยมาทำคลิปทักทายพี่น้อง พูดคุยกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ไม่ได้มาอัปเดต หลังป่าช้าวัดทองบริเวณแห่งนี้ที่มีพระพุทธอยู่กลางสระน้ำมาประมาณเดือนกว่าครับพี่น้อง ก็เลยมาอัปเดตกันหน่อยครับ ตรงหลังคาหลังศาลาก็จะมีนกพิราบเกาะ เรียงแถวเป็นทิวเลยครับพี่น้อง สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็มาหากิน อยู่ที่วัด มาอาศัยอยู่ที่วัด มันก็ร่มรื่นดีครับ มนุษย์เราทุกคนก็หนีไม่พ้นวัดครับพี่น้อง สุดท้ายแล้วบ้านหลังสุดท้าย ก็คือวัดนี่แหละครับพี่น้อง หนีไม่พ้นวัดครับ บ้านหลังสุดท้ายของพวกเราทุกคนก็อยู่ที่วัดนี่แหละครับ ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ ก็อยู่บ้านใครบ้านมันครับพี่น้อง ในเมื่อสิ้นอายุขัยไปแล้ว ก็ไปบ้านหลังเดียวกันทุกคนเลยครับพี่น้อง คือต้องเข้าวัดทุกคนครับ บ้านหลังเดียวกันทุกคนครับพี่น้อง จะมีจะจนจะรวย รวยแค่ไหน ก็เอาไปไม่ได้ รวยล้นฟ้าก็เอาไปไม่ได้ แม้แต่เงินบาทเดียวยังเอาไปไม่ได้เลยครับพี่น้อง นี่แหละครับสัจธรรมของมนุษย์ครับ เวียนว่ายตายเกิด สุดท้ายแล้วก็ต้องไปที่เดียวกันครับพี่น้อง อาจจะมี บทลามาสักหน่อยครับพี่น้อง หลังจากมาทำคลิปทักทายก็เลยมี ผสมบทดราม่าบ้างครับ พูดสู่กันฟังครับพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมดาครับ เวียนว่ายตายเกิดบนโลกมนุษย์ ในเมื่อยังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องสู้ครับพี่น้อง มนุษย์เราก็ตะเกียกตะกาย เพื่อปากเพื่อท้องครับ ทุกๆครอบครัว ทำมาหากินกันไปครับพี่น้อง และแต่โชคชะตาบุญวาสนาของแต่ละคนที่สร้างมาแต่ภพชาติปางก่อนครับ ช่องมหา Chanel ก็เหมือนกันครับพี่น้อง ไม่แตกต่างจากพี่น้องแล้วครับ ก็ทำมาหากินเหมือนกันพี่น้อง นอกจากทำคลิปทำช่อง YouTube ก็วิ่งรถรับจ้างครับพี่น้อง อาชีพอิสระครับ ยามว่างก็มาหาทำคลิปลงช่อง YouTube ก็หวังความเมตตา จากพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละครับ ที่จะทำให้ช่องมหา Chanel มีรายได้อีกหนึ่งช่องทางในการทำช่อง YouTube ให้มีพี่น้องเมตตาเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องมหาเยอะๆ ช่องมหา Chanel ก็ คงจะมีรายได้ไว้จุนเจือครอบครัวครับ ในอนาคตครับพี่น้องก็หวังลึกๆครับ ก็ไม่อยากจะหวังอะไรมากครับพี่น้อง ก็ทำไปสนุกๆครับ ยามว่าง มหาทำคลิปขอโชคลาภ ขอเลขเด็ดมาฝากพี่น้อง ไว้นำไปเสี่ยงโชคกันครับ ถามว่าช่องมหา Chanel ทำเก็บไว้คนเดียวเล่นคนเดียวไม่ดีเหรอครับ จริงอยู่ครับพี่น้อง ก็อยากจะแบ่งปันให้พี่น้อง เอฟ ซี นะแสวงโชคมีโชคมีลาภร่วมกันด้วยครับ ความมีน้ำใจครับพี่น้อง เป็นเรื่องสำคัญครับ ก็อยากจะแบ่งปัน พี่น้องด้วยกันครับ ทำมาหากินมั่งคันทุกสกอาชีพก็คืออาชีพทำมาหากิน หาเจ้ากินกันเหมือนกันครับ มีอะไรดีๆก็อยากจะมาแบ่งปันพี่น้องนักแสวงโชคเหมือนกันครับ จะได้มีโชคมีลาภด้วยกันครับ นี่คือความมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากช่องมหา Chanel ครับ จึงได้ทำช่อง YouTube คอนเทนต์หลักๆเลยคอนเทนต์หลักๆเลยก็คือ ขอโชคขอลาภขอเลขเด็ด มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี และพี่น้องที่กำลังเข้ามารับชมทุกท่านไว้ในเสี่ยงโชคกันครับ ผิดถูกก็ว่ากันอีกเรื่องนะครับพี่น้อง ไม่มีใครรู้ครับว่าเลขจะอะไร เอามาฝากพี่น้องก่อนครับ นี่นะครับคือหลักๆเลยคอนเทนต์หลักๆเลยช่องของช่องมหา Chanel ก็ ทำโชคทำลาภขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดขอเลขเด็ด มาฝากพี่น้องไว้นำไปเสี่ยงโชคกันครับ ครับก็ให้พี่น้องชมบารมีหลวงพ่อ พระพุทธปัญญาสิทธิ์อยู่กลางศาลากลางสนาม ตรงด้านนอกแล้วกันนะครับพี่น้อง ขยายให้พี่น้องชมชัดๆครับ เพราะว่าช่องมหา Chanel ก็เคยมาทำคลิป ให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมและติดตาม อยู่เป็นประจำครับพี่น้อง วันนี้ก็เลยไม่ต้องเข้าไปด้านในครับ ขยายภาพให้ดูด้านนอกเลยครับพี่น้องชมบารมีท่านด้านนอกเลยครับ คอยติดตามครับพี่น้อง เดี๋ยววันหน้าวันที่สิบหก กันยายนอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้เดี๋ยว ช่องมหา Chanel จะมาขอเลขเด็ดท่านอีกครับ ตาม ติดครับพี่น้อง ถึงจะผิดหวังกับท่านมาหลายงวดก็ยังไม่ท้อครับ ยังตื้อท่านอยู่ครับ ตามเลขท่านอยู่ครับ เอาให้โชคดีให้ได้ครับพี่น้อง ไม่แน่ครับ ตอนนี้ก็ชมธรรมชาติไปพลางๆก่อนครับพี่น้อง ดูสัตว์เล็กสัตว์น้อย เวียนว่ายอยู่ในสระครับ ทั้งเต่าทั้งปลาสวายเต็มไปหมดแล้วครับพี่น้อง มุมนี้ก็จะเป็นเต่าครับ มาทักทายช่องหมา Chanel ครับ น้องเต่า ครับก็พาพี่น้องสมาชิก มาชมบรรยากาศและมาทักทายพี่น้องสมาชิก เอฟ ซี มานานแล้วพอสมควร ก็ขอจบคลิป ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ